เรื่องราวเกิดขึ้นในช่วงปี 2006 ที่ผ่านมาครับ ที่เห็นในภาพนี่คือคุณปู่โทนี่เวกฟอร์ดวัย 75 ปี สูงอายุแล้วเนาะเขารักษาโรคพาร์กินสันอยู่ที่โรงพยาบาลครับ
อืม
หลายๆท่านน่าจะรู้จักอยู่แล้วเนาะโรคพาร์กินสันก็คืออาการผิดปกติในสมองอะเนาะที่จะส่งผลต่อการเคลื่อนไหวเนาะก็เห็นได้ชัดก็แบบจะมีอาการสั่นของร่างกายอะไรประมาณนี้นะครับ
อืม อืม
คือตอนนั้นเนี่ยคุณปู่ รักษาตัวที่โรงพยาบาลโดยมีภรรยาคู่ชีวิตที่ชื่อว่าแพทริเซียวัย 67 ปี คอยดูแลอยู่ไม่ห่างครับ แต่อยู่ไปอยู่ไปที่โรงพยาบาลอ่ะอาการก็ไม่ดีขึ้นเลย
อืม
คุณปู่โทนี่อ่ะรู้สึกตัวเลยว่าไม่น่าจะรอด ตัวเขาน่าจะกำลังเสียชีวิตในอีกไม่ช้าครับ
อืม
ครั้งสุดท้ายก่อนตาย เขาจึงตัดสินใจ สารภาพบาปในวาระสุดท้ายของชีวิตต่อภรรยา คุณปู่โทนี่บอกกับคุณแพทริเซียว่าไม่กี่ปีก่อนหน้านี้
เออ
ก่อนที่เขาจะป่วยเนี่ยนะ เขาแอบมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงชื่อเพนนี่เดลซาลิส คุณเพนนี่เนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหนครับ
อืม
แต่คือเพื่อนสนิทที่สุดของคุณแพทริเซียนั่นเอง
อืมโอ้โฮใกล้ตัวเลย
โหดร้ายเนาะ เหมือนอารมณ์ว่าจะตายแล้วอะไม่อยากตายไปด้วยความรู้สึกผิด
อืม
เจ็บปวดจังเลย พอเธอได้ฟังคำสารภาพของสามี คุณแพทริเซียในใจสลาย และพยายามบอกคุณโทนี่ว่าเธอยกโทษให้ เพราะเห็นว่ามันเป็นวาระสุดท้ายของชีวิตเขา
อืม อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นก็คือคุณปู่โทนี่ก็ยังได้รับการรักษาอยู่ครับ และสุดท้ายเขากลับรอดชีวิตอย่างปาฏิหาริย์
อ๋อ อื
คุณปู่โทนี่สารภาพเพราะว่าตัวเองกำลังจะเสียชีวิต
ม
แต่สุดท้ายเขากลับไม่เสียชีวิตครับ
อืม
ถึงตอนนั้นเขากลับไปอยู่อาศัยที่บ้าน โดยมีภรรยาคอยดูแลปรนนิบัติเหมือนเดิม ต้องบอกว่าตอนนั้นเนี่ยโรคพาร์กินสันยังคงกัดกินชีวิตเขา ทำให้เขาเคลื่อนไหวร่างกายได้ไม่สะดวกนัก นับมาตลอด
อืม
4 ปีเต็มๆ จากปี 2006 มาถึงปี 2010 ในเดือน
อืม
กันยายน มันก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น ในวันนั้นเนี่ย อันนี้คือเรื่องราวถ่ายทอดมาจากฝั่งของคุณแพทริเซียนะ เธอเล่าว่า
อืม
คืนนั้นเธอกับสามีทะเลาะกัน แล้วเขาเกิดโมโหมาก
อืม
ผลักเธออย่างรุนแรง และพยายามจะเข้ามาทำร้ายตบตี
อืม
เธอจึงตัดสินใจคว้ามีดหั่นผักขึ้นมาขู่เป็นอาวุธสู้กลับ
อืม
หลังจากตะลุมบอนกัน เธอก็เผลอแทงเข้าที่ขาและแขนของสามีที่ป่วยเป็นโรคพาร์กินสันนะและปิดท้ายอ่ะมีดอ่ะปักเข้าไปกลางหัวใจคุณปู่โทนี่
อืม
จนเขาฟุบลงไปและเสียชีวิต
อื้อฮือ
หลังเหตุการณ์สงบคุณแพทริเซียเป็นคนโทรแจ้งตำรวจด้วยตัวเอง พอตำรวจมาถึงเธอก็บอกว่าทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันเป็นการป้องกันตัวนะครับ
อืม
ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยชีวิตส่วนตัวของทั้งคู่มีความสุขมากๆพวกเขาเนี่ยพบรักกันตั้งแต่คุณยายแพทริเซียเนี่ย อายุเพียง16ปีเท่านั้น
อืม
คือเด็กเลยนะมันเป็นรักแรกพบของแพทริเซียและตัวเธอก็เชื่อว่ามันจะเป็นรักครั้งสุดท้าย ทั้งคู่ใช้ชีวิตร่วมกันมาจนมีลูกด้วยกัน2คนซึ่งต่างก็เติบโตและผูกพันกับพ่อแม่เป็นอย่างดี แต่ในภายหลังเนี่ยลูกๆก็มาเล่าให้ฟังว่าคุณแม่เปลี่ยนไปตั้งแต่วันแรกที่พ่อสารภาพผิด
อืม
จิตใจของเธอบอบช้ำและไม่สามารถก้าวผ่านความทรงจำอันแสนเลวร้ายกลับมาได้
อืม
นอกจากนี้ในวันเกิดเหตุยังมีพยานเป็นเพื่อนบ้านที่ให้ปากคำกับตำรวจว่า ได้ยินเสียงของแพทริเซียตะโกนจากในบ้านออกมาว่าฉันเกลียดคุณตะโกนอยู่อย่างเงี้ยหลายครั้งมาก
อืม อืม
สุดท้าย จากหลักฐานในที่เกิดเหตุและพยานแวดล้อม ตำรวจก็ตัดสินใจจับกุมคุณยายแพทริเซียด้วยข้อหาฆาตกรรมครับ ถัดจากนั้นเธอก็ถูกนำตัวเข้าเรือนจำนะระหว่างที่ต่อสู้ในชั้นศาล และเธอก็ยังคงยืนการต่อหน้าศาลว่าเธอไม่ได้ตั้งใจจะฆาตกรรมสามีเธอบอกว่า
อืม
เขาเดินเข้ามาหาฉันด้วยความโมโห และพยายามทำร้ายฉันจนสุดท้ายอ่ะมันอีลุงตุงนางพัวพันกันจนมีดอ่ะก็แบบปักเข้าไปกลางหัวใจตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้คือเธอบอกว่ามันเป็นอุบัติเหตุและความชุลมุนอ่ะ
อืม
สุดท้าย หลังจากคุณแพทริเซียอยู่ในเรือนจำได้291วันเกือบปีนะ
อืม
หญิงสาววัย70กว่าแล้วนะ ศาลก็ตัดสินให้เธอมีความผิด แต่ ไม่ใช่ในฐานฆาตกรรม แต่เป็นฐาน
อ้าว
ฆ่าคนตายโดยไม่เจตนา ซึ่งทุกคนน่าจะรู้นะว่าโอ้โหโทษมันแตกต่างกันเยอะมากนะครับ
อืม อาใช่
วางแผนฆาตกรรมกับการฆ่าตัวตายฆ่าคนตายโดยไม่เจตนาเนี่ย สุดท้ายศาลตัดสินให้เธอต้องโทษจำคุกทั้งหมด582วันก็เกือบ2ปีเนาะแต่เห็นว่าเธอจำคุกมาแล้ว291วันเวลาที่เหลือเนี่ยศาลก็ตัดสินว่าไม่เป็นไรรับทันบนและไม่ต้องจำคุกต่อ
อืม
ออกไปมีอิสระได้ทันทีครับ คือในเรื่องนี้
อืม
เท่าที่อ่านข่าวอ่ะศาลน่ะให้ความเห็นใจกับเหตุการณ์ที่กระทบกระเทือนจิตใจเธอเป็นอย่างมาก ผู้พิพากษาพูดเลยว่าเธอถูกคนที่รักที่สุดทรยศหักหลังมากถึง2คนคือเหมือนศาลจะเข้าใจในแรงจูงใจที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
อืม
แล้วก็ค่อนข้างเอ็นเอียงไปในทางที่เชื่อว่ามันเป็นการฆาตกรรมด้วยแบบสถานการณ์ชุลมุนพาไป
อืม อืม
คือเราเชื่อนะคือผมนึกออกเลยว่า4ปีที่เขาอยู่มาหลังจากนั้นมันคงเป็นแบบเต็มไปด้วยความทุกข์เนาะฟลุกเนาะ
มากๆอะ
สามีป่วยหนักอยากดูแลยังรักยังผูกพันอยู่กันมาหลายสิบปีแต่มันก็ติดตรงที่สิ่งที่เขาสารภาพออกมามันก็เป็นอะไรที่รุนแรงมากๆจริงๆนะครับ
อืม อืม
มันกลืนไม่เข้าคายไม่ออกและน่าจะทำให้คุณแพทริเซียเนี่ยสภาพจิตใจไม่ไหวมากๆนะครับแต่อย่างที่บอกว่าหลังจากจำคุกได้291วันเธอก็ได้ออกจาก
อืม
เรือนจำมานะครับ และต่อมาสุดท้ายก็คือลูกๆของเธอก็ออกแถลงการณ์ถึงสื่อมวลชนว่า
อืม
เราโล่งใจที่แม่ถูกพาตัวกลับมาหาเราแล้วจากนี้ครอบครัวเราจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ขอความเป็นส่วนตัวเพื่อให้เราได้รำลึกถึงการสูญเสียคุณพ่อด้วย
อืม
ก็คือน่าจะโดนสื่อมวลชนน่ะเกาะติดเยอะมากสุดท้ายก็เลยแบบจบตรงนี้ไม่ฟื้นฝอยไม่อะไรอีกแล้ว
อืม อืม
ขอใช้ชีวิตให้คุณแม่ใช้ชีวิตอย่างสงบแล้วก็รำลึกถึงการสูญเสียคุณพ่อ
อืมมันก็เป็นเรื่องที่ทำใจลำบากจริงๆแล้วมันก็ไม่มีห้วงเวลาให้คุณยายเขาได้เยียวยาจิตใจคือคุณตากลับบ้านมาเออกลับมาก็คือมาในสภาพของคนป่วยอะเธอไม่สามารถที่จะมาเคลียร์ปัญหาที่ยังคาใจอยู่กับคนป่วยได้นึกออกไหมมันก็มีภาระที่จะต้องดูแลของเขาต่ออืมมันไม่เหมือนคนปกติดีๆที่แบบโอเคมีปัญหา
โทนี่ อืม
เรื่องนอกใจแล้วแบบโอเคคุณมีช่วงเวลาในการที่จะ ทะเลาะ ระบายหรือโศกเศร้าเสียใจโกรธแค้นให้เต็มที่อะแต่สิ่งเนี้ยมันเหมือนกับว่าอืม
หรืออย่างแย่เลยก็คือ แยกย้ายกันก็ได้ต่างคนต่างอยู่
อืมใช่แต่ว่าเธอมีภาระที่จะต้องดูแลคุณตาต่อเนี่ยมันลำบากจริงๆ
แต่เราเชื่อว่ามรสุมร้ายก็น่าจะผ่านไปได้ด้วยลูกๆที่คอยอยู่เคียงข้างเธอนั่นแหละนี่คือรูปในวันที่ศาลตัดสินแล้วก็เธอก็ออกมาก็คือไม่ต้องจำคุกแล้วนะครับ
อืม
ข้างๆนี่ผมว่าน่าจะเป็นลูกของเธอนะแต่อันนี้ไม่ confirm นะครับพอดีมันไม่ได้มีคำอธิบายในรูปไว้แต่น่าจะใช่นะ
<chuckles> อาไม่แน่ใจ
ครับ
อืมคิดว่าน่าจะใช่นะ
ครับผม
มีเค้าคุณตาอยู่หน้า
อืมนะครับ